สวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้มา สั้นๆนะครับมา ลงคลิปให้ บอลลูน 17 นิ้วนะครับ ที่ผม ดัดแปลงทรงรูปร่างใหม่นิดๆหน่อยๆนะครับ เราจะมาพูดคุยสักไม่เกิน 5 นาที สั้นๆนะครับ ก็จะมี อันนี้ก็เป็นกระด้งนะครับ กระด้งที่อันนี้ยังไม่ได้พ่นสีนะที่แถมไปให้นะครับ ผมก็จะใส่ขอบฝายให้นะครับ ใส่ ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ เป็นพ่นกระด้งใหญ่ตัวนี้จะใหญ่หน่อยนึงอันนี้ยังไม่ได้พ่นนะครับ เป็นกระด้งอบ เป็นกระด้งอบมันจะเงานะครับ สวย เราจะมีอีกอันนึง เราแกะดู หัวนี่สั่งทำมาพิเศษนะครับ เป็นไม้แดงนะครับ ไม้นาคพุดอย่างดี ตะขอตรงนี้นะครับ จะไม่ใช่ตะกั่วนะครับ ใส่เข้าไปน่าจะเป็นสแตนเลสหรือว่าเป็นน่าจะสแตนเลสนะเนาะ ตรงนี้ก็สั่งทำพิเศษนะครับ หัวเนี่ยเป็นหมวกมันเนาะปกติเขาจะไม่ใส่กันข้างบนแต่ ให้เขาสั่งทำมาสวยงามมากทำสวยมากครับ แข็งแรงทนทานมากหัว เอาไว้ใส่เฉพาะของนกเขาใหญ่เนาะจะได้สวย คือทำงานละเอียดละเอียดมากสวยงามมากครับหัวตัวนี้ สวยมาก ก็ ล็อตต่อไปที่ผมสั่งมาคือ เป็นหัวไม้ขาวดำทรงนี้นะ แบบนี้ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูนะครับ ก็มาดูเลยนะครับ ก็ตัวนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ทำลายให้อยู่จะเร่งทำให้ส่งให้เสร็จวันพุธผมก็จะส่ง นะครับ <coughs> เดี๋ยวนี้นะครับ17 นิ้วใหญ่มากตัวนี้ ที่ลงคลิปสั้นไปนั่นแหละ 72 ซี่นะครับ ตัวนี้ ถ้าคนชอบกรงใหญ่ๆกรงแบบกำลังดีนะตัวนี้ดีนะครับ แต่น้ำหนักมันก็จะเยอะขึ้นถ้ามันใหญ่เนาะ เพราะว่าซี่นี่ผมก็4 มิลนะครับนี้ นิ้วชี้นะครับ การนิ้วชี้มันก็จะ เข้าได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ มันจะแย่เข้าไปสุดไม่ได้นะในชี้ ก็ชิดมากถือว่านกกระจอกก็ คงได้แต่มองครับแต่เข้าไปไม่ได้แน่นอนนะครับ ตัวนี้72ซี่นะครับในลายใส่สวยมากนะครับ แล้วหวาย5ไอ้หวายผิวหวาย2 มิลเนี่ย มันเริ่มขาดตลาดแล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงถ้าไม่ใส่มันก็จะไม่สวย ถ้าใส่เส้นใหญ่มันดูไม่สวยเทอะทะนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปหรือว่า มีความรู้ทางนี้นะครับหรือว่าได้เห็นได้เจอได้พบได้เจอก็ คอมเมนต์ใต้คลิปแนะนำผมหน่อยว่าเขาไปซื้อที่ไหนกันครับ ถ้ามันขาดตลาดแล้วมันหาซื้อยากแต่ถ้าใครมี นะครับแบ่ง ให้ผมหน่อยนะครับ ผมก็ซื้อตลอดซื้อไม่อั้นนะครับ เพราะตัวนี้มันใช้เยอะนะครับ หวาย2 มิลผิวหวายนะครับไม่ใช่ไส้นะครับ คอนก็แกะสลักเหมือนเดิมปกติทุกอย่างนะครับ เพราะมันใหญ่ใหญ่มากนะครับ แข็งตัวนี้แข็งแรงมาก นะครับ แข็งแรงมาก น่าจะขึ้นเหยียบได้เลย ก็โอเคนะครับ ก็ตัวนี้ก็สั่งทำมาพิเศษนะครับ ก็ราคามันก็จะ ขึ้นสูงไปหน่อยนะ ก็จะมีผ้าคลุมมีกระด้งแล้วก็มีหัว โถน้ำก็จะเสียบแถมเข้าไปให้นะครับ3 อันนะครับ โถน้ำผมแถมไปแล้วกันนะครับเผื่อใครไม่มีเวลาที่จะ ไปหาซื้อหาอะไรแต่ว่า โถน้ำผมคือใช้ตัวล็อกไม่ได้เอามาให้ดูเนาะตัวล็อกเสียบเข้าไปเลยนะครับ จะใช้ตัวล็อกเสียบเข้าไป จะใช้ตัวล็อกเสียบ ยุงกัด หมาก็มากวนเนาะ โอเคนะครับครบ5 นาทีแล้วนะครับ ตามนั้นนะครับถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ก็ขายตามราคานะครับ แล้วก็ตามราคาตามเราลงทุนไปแล้วก็เวลาที่เราทำนะครับ ใช้เวลานะครับกว่าจะได้แต่ละใบเหลาไม้ กว่าจะได้แต่ละซี่นะครับ เพราะไม้ผมเหลาเองเนาะ ผมไม่ได้ซื้อมา ก็หวายก็สั่งมาก็ราคามันก็ ผมว่าถูกนะที่ซื้อมาหวายเนี่ย ปกติถ้า เรามานั่งปอกนั่งทำเองมันคงจะยากนะ อันนี้เราซื้อสำเร็จมาแล้วก็มาทำเลยมันก็ ผมว่ามันถูกไป หวายนะเนาะผมว่าก็โอเคขายราคานี้ก็ กิโลกรัมละ1,000ก็ถือว่าถูกอยู่ <laughs> โอเคนะครับขอ ฝากไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม ทางเพจคนขายสุ่มด้วยนะครับวันนี้มาฝากไว้สั้นๆนะครับ สวัสดีครับ